สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น เมนูที่2ก็เตรียมอยู่ข้างหน้าผมแล้วท่านผู้ชมครับเป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นพื้นๆง่ายๆนำมาฝากท่านผู้ชมกันครับเป็นปอเปี๊ยะปูกับไข่แดงเค็มเนี่ยครับเราทำไส้กันก่อนรากผักชีกระเทียมก่อนครับซอยบางๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อเวลาตำแล้วก็จะง่ายขึ้น ที่จะทำให้เขาละเอียดไม่เป็นเส้นครับเอาละ เสร็จแล้วเนี่ย ครกเล็กๆอยากจะตำให้รากผักชีนี่ละเอียดก่อนนะครับ กระเทียมเข้าไปด้วยครับ เอาละ เสร็จแล้วเราก็จะผัดเขาให้เหลืองหอมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่พริกไทยครับ ระหว่างที่รอ รากผักชีกระเทียมผมก็จะมีวุ้นเส้นผมก็ตัดวุ้นเส้นให้สั้นหน่อยท่านผู้ชมครับมันเล็กอยู่แล้ว เพราะเราหยิบแล้วจะได้ไม่หนีมือเรา ผมก็ แล้วก็ไข่แดงของไข่เค็มนะครับ เลือกแบบเราซื้อแบบ เป็น ไข่แดงที่แข็งๆอย่างเงี้ยนะครับที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมีอยู่อ๋อกระเทียมผมเหลืองแล้วครับเตรียมที่จะหอม ผมใส่พริกไทยนะครับ แล้วผมก็ใส่ ปูลงไปครับ แล้วก็ผัดอย่างนี้ไปกับปูให้หอมเนื้อปูให้หอมก่อนนะครับก่อนที่เราจะปรุงรสครับผมก็จะหันมาเตรียมไข่แดงของเราครับ ผักชีที่เราเหลืออยู่ตรงนี้ผมอยากจะใส่ผักชีลงไปด้วย ไข่เค็มของเราก็นำใส่ลงไปใน ปูของเราเลยครับ จากนั้นเสร็จแล้วผมก็จะใส่วุ้นเส้นนะครับ แล้วเราก็ผัดลงกันไปผมเอาซีอิ๊วขาวหน่อยครับผมก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวของเราหน่อย แล้วก็มีถั่วงอกครับ สีออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับเดี๋ยวเราต้องเอาให้ถั่วงอกสุกนิดนึงครับก่อนที่จะนำมาห่อเสร็จแล้วผมจะเตรียมอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ก็คือแป้งสาลีครับผมเอาใส่น้ำละลายน้ำหน่อยครับ ตกใจใช้เยอะใช่ขอขยับหน่อยแล้วกันนิดเดียวพอ เอาแค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วผมใส่ผักชีครับ ไส้เป็นอันเรียบร้อยเสร็จครับ ออกจากกระทะเพราะกระทะยังอมความร้อนอยู่ ผมแบ่งเป็น2อันแล้วกันใส่นี้อันหนึ่ง เพราะว่าจะได้เย็นเร็วๆแล้วเดี๋ยวเราจะห่อได้ครับเรามีแป้งแล้ว เรามีไส้แล้วแป้งนี่แป้งติดนะครับแป้งที่ใช้ติดกับตัวสปริงโรลไส้เราเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะ เตรียมแป้งเลย ท่านผู้ชมเวลาซื้อแป้งห่อปอเปี๊ยะมาอย่างนี้นะแป้งจะมีหน้าหนึ่งเรียบหน้าหนึ่งหยาบเราลองสัมผัสดูก็แล้วกันว่าด้านไหนเรียบก็ให้ลงข้างล่างด้านไหนหยาบเอาขึ้นข้างบนเพราะว่า เวลามันเรียบเนี่ยมันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็จะทำให้ชิ้นปอเปี๊ยะเราเนี่ยเนียนเรียบสวยครับ โอเค ผมจะห่อทั้งไข่ทั้งเส้นนะครับลงไป แล้วก็ใช้แป้งที่เราผสมน้ำเอาไว้เมื่อกี้นี่ครับแตะที่ปลายแผ่น นะครับ เราก็ไล่วางอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ห่อให้แน่นๆสักนิดหนึ่งครับ ช่วงนี้ให้เท่ากันช่วงปลายเนี่ยครับเราถึงค่อยม้วน เอาละครับน้ำมันเราเตรียมที่จะร้อน โอเค ยังไม่ต้องถึงก็ต้องร้อนจนมากมายนะครับเพราะว่าเรา ต้องการให้แป้งสุกกรอบ ผมก็ขยับไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับเวลาเราทอดแบบนี้เนี่ยน้ำมันเนี่ยถ้าโดนไข่ในลักษณะทอดแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยเป็นฟองง่ายแล้วก็จะเสียเร็วคำว่าเสียเร็วก็คือทอดซ้ำมันก็จะเกิดฟองขึ้นอีกอย่างเงี้ยนะครับ ผมเลย ปอเปี๊ยะผมก็เลยใช้เป็นแป้งสาลีแตะผสมน้ำเท่านั้นเองไม่ใช้ไข่แดงนะครับเพราะอย่างที่บอกไข่แดงก็จะไปทำให้น้ำมันเสียเร็วครับ แต่ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเราน้อยอย่างนี้สปริงโรลตัวใหญ่อย่างนี้ น้ำหนักของสปริงโรลเนี่ยหรือน้ำหนักของปอเปี๊ยะเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวปอเปี๊ยะเนี่ยติดอยู่ก้นกระทะเราก็ต้องขยับแบบนี้ครับบ่อยๆเพื่อไม่ให้เขานิ่งแล้วก็จะไหม้ด้านเดียวครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมปิดน้ำมันแล้วปิดกระทะก่อนผมก็จะ ตักสปริงโรลที่เราทอดจนเหลืองสวยแล้วขึ้นมา แล้วก็เอามาใส่ในนี้ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมจาน เสร็จแล้วก็หั่นสักอันหนึ่ง เอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ปอเปี๊ยะไส้ปูกับไข่แดงเค็มของผมครับข้างนอกนี่กรอบมากๆครับพร้อมกับซอสพริกครับเดี๋ยวมาชิมครับ ต้องชิมครับผมจิ้มกับน้ำจิ้มซอสพริกของเราครับ ท่านผู้ชมครับเคี้ยวมาแล้วนี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไส้จะเยอะแล้วก็แผ่นที่เราห่อเนี่ยจะห่อแบบไม่เกิน2ทบนะครับทบครึ่งก็เห็นจะแผ่นเนี้ยบางมากๆครับพอลงทอดแล้วมันจะกรอบเรียกว่าพอจิ้มน้ำจิ้มซอสพริกเราไว้เนี่ยโอ้โหกรอบกล้วมอยู่ในปากเลยครับแล้วก็เจอวุ้นเส้นหนึบๆแล้วมีไข่เค็มอมเค็มๆเล็กๆแล้วก็หอมรากผักชีกระเทียมพริกไทยถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบไส้แบบนี้จะชอบเป็นเจใส่ผักมีวุ้นเส้นใส่เห็ดได้ทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครับปรุงรสตามชอบที่เราอยากจะได้ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแต่อย่าให้แฉะอย่าให้มันมากนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวแผ่นจะมีปัญหาเวลาเราทอดเพราะมันแฉะก่อนนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นอย่าห่อแล้วค้างทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับเพราะเดี๋ยวความชื้นของไส้มันจะออกมาถึงแผ่นแล้วก็ทอดไม่ได้เป็นแบบนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับเทคนิคเคล็ดลับแบบนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกวันเสาร์ทางททบ 5 ดิจิทัลช่อง 1 แบบนี้นะครับเอาละครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันวันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ